กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวไอดีค่ะ
I'm the leader of the pack.
1,400 บาท ใช่ครับฟังไม่ผิด 1,400 บาท พ่อค้าแทบไม่มีกำไรเลย ไปดูกันเลยดีกว่าว่า ID นี้มีอะไรบ้าง Let's go สำหรับหน้ากากนะครับจะมีเป็นหน้ากากไซเบอร์และปิดปากขาวนะครับโคตรโหดโคตรเวอร์ครับและมีหัวแรง heroic อีกต่างหากอะโคตรตึงสำหรับตาก็จะเป็นตาฟ้าสำหรับเสื้อนะครับมีเป็นเสื้อของสปอนเซอร์และมีของไฮไลท์และ นักแข่งต่างๆนะครับบอกเลยโคตรตึงอ่ะ ID นี้มีของเวล70ด้วยเสื้อโคตรโหดอ่ะ และสำหรับของทางด้านของกางเกงนะครับจะเป็นของเลดไลท์และกางเกงช้างและกางเกงลายไฟนะครับและกางเกงอะไรไม่รู้ที่เขาชอบใส่กันและกางเกงจากุซ่าแล้วก็ท่าทางนะครับที่ทุกคนรู้กันดี ชิงช้า กึกกึกและท่า7/1ของสกายเมกาโลดอนนะครับผมโคตรโหด ID นี้ 1,400 บาท ตำกันด้วยนะครับผม และทางด้านของปืนก็จะเป็น M4 ลั่น2 AK Damage 2 สกายเมกาโลดอนนะครับผมอันนี้ XM8 ลั่น2และมี AN และทางด้านของปืนลูกซองนะครับก็จะเป็นลูกซองเขียวลูกซองไซตามะบอกเลย ID นี้ ใครได้ไปโหดจัดและทางด้านของ sniper นะครับจะเป็นของ reload 2และ damage เจาะเกราะนะครับผมโคตรโหดอ่ะ2 skin นี้บอกเลย ปิดท้ายและสำหรับใครที่ต้องการตามรหัสนี้นะครับตามมาได้ที่แอปฟ้านะครับชื่อว่าพ่อค้าต่างมิติตามมาเลยครับลิงก์ใต้คลิปนี้ก็มี
I'm the leader of the pack.
Let's go.